ลองนึกภาพตามนะคะ เออมีนักดำน้ำงมหาฟองน้ำอยู่แถวแถวๆเกาะแอนติไคธีรานู่นนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง แล้วบังเอิญไปเจอเอ่อก้อนโลหะเก่าๆผุๆจากซากเรือโรมันโบราณ ตอนแรกก็คงแบบ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เศษขยะหรือเปล่า
ครับ จนกระทั่งมันกลายเป็นแบบ โอ้โห ปริศนาชิ้นใหญ่เลยของวงการโบราณคดี คือเจ้ากลไกแอนติไคธีราเนี่ย มันเป็นเครื่องจักรที่แบบซับซ้อนมาก ซับซ้อนเกินกว่าที่ใครๆจะคิดว่าคนยุคกรีกโบราณจะทำได้นะครับ เหมือนเราไปเจอเอ่อคอมพิวเตอร์อนาล็อกเครื่องแรกของโลกอะไรแบบนั้นเลย และเทคโนโลยีแบบนี้มันก็หายไปจากประวัติศาสตร์เป็นพันๆปีเลยนะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะว่า ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำงานยังไง ใครกันนะที่อาจจะเป็นคนสร้าง แล้วเรื่องราวของมันเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้างเกี่ยวกับความรู้ที่อาจจะเคยล้ำหน้ามากๆ แต่ เออ ดันสูญหายไปตามกาลเวลา